โดนสิ ต้องโดน ยิงขนาดนี้ต้องโดนนะคะ ปลาล้วนๆ ปลาล้วนๆ เอ้า ขึ้นเลย อุ้ย โอ้ ให้สั่นเฉยเลย รอตั้งนาน อะไรวะ โดนไหมวะ โดนไหมวะ โดนสิ ต้องโดน ยิงขนาดนี้ต้องโดนนะครับ ปลาล้วนๆ ปลาล้วนๆ เอ้า แล้วก็วิ่งมาเข้าป่าเฉยๆ เลยนะ เอ้ย นี่ตัวดีนะ เราซ้ำตรงนี้นะ โอ้ ปักกลางหลังเลย โอ้ ปักกลางหลังเลย อ้าว โอ้ ไปทางนี้เฉย กลับมาทางนี้ ถ้ามันไปทางนู้นจะได้ลงน้ำ มาทางนี้ มาทางนี้ มาทางนี้เราค่อยจะไม่ได้ลงน้ำนะครับ โอ้ ตัวใหญ่เลย โอ้ ปักเข้าสันเลยนะครับ มันชอบกดหัวเข้าฝั่งนะ โอ้ อ้วนตุ๊บ นี่ โอ้ 3 โลน่าจะได้ เอาขึ้นอีกตัว นึกว่าจะไม่โดนแล้วนะครับ ยิงหลายนัดมาก ขึ้นไปดูข้างบน โอ้ 3 โลกว่า โอ้ ยิงอยู่ตั้งนานครับ ที่แรกผมนั่งอยู่ตรงนั้นครับ มันขึ้นหลายรอบนะ ก็อดใจไว้นะครับ ไม่ยิงนะ ระยะยิงก็ได้อยู่นะครับ ประมาณ 10 กว่าเมตร แต่ไม่ยิงนะครับ อดใจไว้ข้ามมาฝั่งนี้นะครับ ก็นัดแรกก็โดนเลยครับ อีกคู่หนึ่งอยู่ตรงนั้นครับ ยิงไม่โดน แต่คู่นี้ตัวใหญ่โดน นี่ครับผลงานหัวพอก 10 เซนครับ มันให้แบนก็จริงครับ เวลามันจิบ เราจะเห็นมันให้แบนครับ พอแบนปุ๊บ มันจะปักสันนะครับ ปักสันปุ๊บ ปักเข้ามาหาพุ่มไม้เนี่ยครับ เห็นไหม ตอนมันจิบมันให้แบนผมนะครับ แต่พอผมยิงตัดลงมา โดนนี่ครับ มันจิบแบนนี้ปุ๊บ แล้วก็ตั้งหน้าเข้าฝั่งอย่างนี้นะครับ ที่ไม่ค่อยโดนก็เพราะแบบนี้นะ ถ้าจะยิงโดนตรงนี้ต้องจังหวะที่มันพลิกตัวเลยนะครับ ค่อยจะโดน ไม่งั้นไม่โดนหรอก ถ้าน้ำไม่ลึกจริงๆ ไม่โดนนะ พอจิบแบนนี้ปุ๊บ มันก็ตั้งหัวว่ายเข้ามาในพุ่มนี้ทันทีเลย สังเกตหลายตัวแล้ว โอเคครับ ตัวนี้ก็น่าจะประมาณ 3 โล 3 โล 2 3 โล 4 หัวพอก 10 เซนครับ ไม่ทะลุ ครับ ก็นี่นะผลงานเรา แต้มเดียวนะวันนี้ ออกไปประมาณ 4 โมงเย็นนะครับ กับ 5 โมงกว่า ได้ยิงอยู่ประมาณสี่ตัวนะครับ ตัวนี้ก็พยายามอย่างสุดความสามารถเลยนะครับ รออยู่ประมาณ 15 นาทีนะครับ ก็ได้สับเข้าตรงนี้เลย นี่ครับ ทะลุลงตรงนี้เลยนะครับ หัวพอก 10 เซน ผลงานของเรา นี่ โอเคครับ ก็ฝากติดตามไว้ด้วยนะครับ เดี๋ยว